ช่างนบ ช่างนบยานยนต์ แหวนหักครับ ได้การแล้วตั้งลำประกอบแล้ว นี่ครับระยะทาง สูบไป สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานชายอิสระ Channel ครับ อ๋อคลิปนี้พามาปลูกพันธุ์อ้อยครับ นี่ครับ ขนมาจากบัวขาว สูบน้ำใส่ใน3 มื้อรถไถน็อคครับเขากำลังซ่อมอยู่ แหวนหัก สูบได้3 มื้อ มันลากไกลพุ่นครับลากมาแต่พุ่น หิมห้วยครับ แปลงนี้ว่าสิสูบน้ำใส่อ้อยกะเลยสิซ่อมรถก่อน นี่ครับ ได้สองหางแปดร่อง บ่ได้ถ่ายทำตอนปลูกให้เบิ่งครับ มีผู้ถ่ายให้ นี่ครับแม่บ้านกำลังไล่ถมอยู่มันซุ่มแฮงครับมันบ่กบ ได้พันธุ์อ้อยมาใหม่ ขอนแก่นหนึ่งพุ่นล่ะ ใหญ่หนักตันตัน ส่วนมากเขาบ่ค่อยกบครับมันซุ่มโพด ไล่กบไปนำ ก็บ่หลายปานใดครับ ได้แปดร่อง อ้อย67 มัด นี่ครับ ได้หนูพร้อม สี่ตัว เป็นดินท่ามดินอะไรดินโคก ยามฝนนี่เข้ายากครับ มันเนี่ยขนาดสูบน้ำใส่ ตะเภาเดียวไปบ่ได้เลยนี่ จังหวะถ้าติดตามว่ามันสิ เกิดบ่ แต่ก็น่าสิบ่พลาดนะครับ ดินซุ่มพันธุ์อ้อยได้ก็โอเค กะว่า มันอันนั้นก็สิมาสูบน้ำใส่อีกอยู่ครับ โอ้ขากล้องบ่ได้มาครับอยากจะ สั่นจักหน่อยนะครับ ขอโทษขออภัย นี่ครับ ตัวแรงของเรา5615จอห์นเดียร์ เครื่องปลูกก็เป็นของเคเคครับ หัว40ว่าสิไปปรับหัวใหม่อยู่ ให้รถเขารถหน่อยเขาลองได้ครับ มาในหลายปีครับ2-3 ปีแล้ว ออกจากโรงงานซาเรื่อง หญ้าค่าแถวนี้บกบเลย พี่เด้อมากบพี่เด้อ สั่งแม่บ้านมากบก่อนโอ้ใส่ได้อยู่เลย อ่ะฝากไว้นำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมนะครับ เบิ่งเด้อกบเบิดบ่ เบิดแล้วแถวนี้ ตัวมาเขาห่ม ผมไล่กบนะครับแถวนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง หมอง <laughs> รถไถนอก แว่นหาครับลากมาแต่ไกลผู้ พอดีเสาของเพิ่นใส่อ้อยก็จะว่าเอารถไถเจ้าของมาน่ะสิยืมแต่แรงดันเพิ่น โอเคครับผม เรียบร้อยครับติดแล้ว Yanmar 105 แรง ช่างนบ ช่างนบยานยนต์ งานหักครับ การแล้วตั้งลำประกอบแล้ว นี่ครับระยะทาง สูบไป หายใจไหมเนาะ
ฮะ
หายใจเหรอ ขอหายใจ